สวัสดีค่ะนะวันนี้คลิปนี้จะมาให้เคล็ดลับในเรื่องของเทคนิคขายดีนะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์ขายของเนี่ย สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วกันเนาะ มือใหม่ที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ มือใหม่ที่ยังไม่รู้ ว่า ขายยังไงให้ขายดีขายปังสำหรับใครที่อยากจะมาทำกับพี่นิดนะหรือว่าไปทำกับแบรนด์ไหนก็ช่างนะอันดับแรกเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงทุนขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ช่างเนาะ ให้เราเปลี่ยนความคิดแบบนี้ก่อน ให้เรารู้สึก รักสินค้านั้นๆก่อนกินใช้ให้เห็นผลก่อนแล้วก็รักเขาแล้วก็เชื่อมั่นในสินค้าที่เรากินใช้ก่อนฮะแล้วเราก็ขอบคุณบอกรักเขาที่เขาเนี่ยจะทำให้เราขายดีขายปัง แล้วก็ออกไปช่วยผู้คนออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนช่วยเหลือผู้คนให้มี สุขภาพดีมีผิวพรรณดีมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการได้กินได้ใช้สินค้าของเรา รู้สึกไปเลยว่าเรามีผู้คนมากมาย มาสนับสนุนสินค้าของเราที่เรากินที่เราขาย อย่ารู้สึกว่าลูกค้าไม่มีตังลูกค้าไปไหนหมดลูกค้าอยู่ตรงไหนวะ ไม่ค่ะไม่พูดคำพูดเหล่านี้เลยนะ คำที่เราพูดออกมาเกิดจากการที่เราคิด แล้วให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าต่อไปนี้จะมีลูกค้ามากมายทั่วประเทศทั่วโลก มาเห็นสินค้าของเราแล้วก็อุดหนุนสินค้าของเราเพราะเราเปิดสาธารณะใช่ไหม ให้เรารู้สึกไปเลยว่าเราจะลูกตอบแชทไม่ทันลูกค้า inbox เยอะมากเงินเข้าบัญชี ทุกบัญชีที่ฉันมีเข้าตลอดเวลา ตอนที่พี่ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนค่ะพี่ก็สั่งจิตแบบนี้นะสั่งจิตว่าเงินเข้าบัญชีทุกบัญชีแล้วเข้าเยอะๆเข้าแบบใช้ไม่ทันนับไม่ทันเลยนะเราเคยโปรแกรมจิตแบบนี้ แล้วก็เป็นจริงค่ะ แล้วเราก็ลงมือทำเนาะขยันตั้งใจทำมากๆเลยนะกว่าจะแบบว่าจากที่คนไม่เคยเห็นเงินเข้าง่ายๆอ่ะ ก็เงินก็เข้าง่ายๆจริงๆอ่ะ มีอาชีพเดียวคือออนไลน์แล้วถ้าทำแล้วห้ามล้มเลิกยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณขายได้เยอะขึ้นแล้วอยู่ดีคุณก็เลิกขายอ่ะ ลูกค้าก็จะงงก็สับสนเลิกซื้อเราไปก็มี พี่นี่เราเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลิกขายลูกค้าก็งงว่าอ่ะ ตอนนั้นเราก็เลิกขายหลายอย่างทั้งที่เราเคยขายมาก่อน ทุกคน มันเสียเวลามากๆนะสำหรับตัวพี่อะที่เราเคยขายมาหลายอย่างอะ แล้วเราอุตส่าห์กว่าจะหาลูกค้าได้เยอะอะ แล้วผลสุดท้ายเราเลิกขายอะเราก็ต้องมานั่งหาลูกค้าใหม่อะ มันก็เหนื่อยนะทุกคนอ่ะมันเหมือนเราล้มเลิกไปก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เวลาขายของออนไลน์ สมมุติว่าขายอะไรก็ช่างเถอะ แต่ว่าเราต้องตั้งเป้าด้วย แล้วก็ขายนานๆ ขายได้เป็น4 เดือน 5 เดือนเป็นปีอายุตัวอย่างเช่น คุณจะไปค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งอะ3 เดือนเนาะ ตั้งเป้าเลย ถ้า3 เดือนมีเงินเก็บ คุณจะเอามาขายของออนไลน์ด้วย เพื่อให้คุณมีรายได้เพิ่ม คุณก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะมีเงินมากขึ้น เหมือนวันเนี้ย สมมุติว่า เราอะ ไม่ได้มีต้นทุนอะไรสักบาทเลยอะแต่เราอยากจะมีรายได้บนโลกออนไลน์ เรากำลังทำงานประจำอยู่ เรากำลังเลี้ยงลูกแล้วสามีให้เงินเราทุกวันทุกวันเราก็เก็บเงินที่สามีเนี่ยให้เราไว้ทุกวันทุกวันแล้วเก็บไว้ที่เหลือก็ไปมองหาว่าเราจะซื้ออะไรมากินมาใช้ดีแล้วก็ขาย พอขายแล้วคุณก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณก็ตั้งเป้าเลยว่า3 เดือนนี้นะฉันจะ ภายใน1 เดือนนี้จะเก็บตังค์แล้วก็ภายใน1-3 เดือนนี้จะขยันตั้งใจทำในขณะที่เลี้ยงลูก เชื่อไหมตอนที่พี่คลอดลูกพี่ยังส่งของอยู่เลย อ่ะ เรายังแพ็คของส่งของอยู่เลย ลูกค้าทักมาก็ต้องส่งอย่างเงี้ย พี่นิดแนะนำเลยนะ ถ้าขายเกี่ยวกับต้องให้ตัวเองก่อน ขายอะไรที่ให้เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เปลี่ยนความคิด เราต้องรู้สึกก่อนว่าวันนี้เราจะขายดีเราจะขายปังลูกค้าจะทักแชทเงินจะเข้าบัญชี ลูกค้าจะหลั่งไหล inbox มาหาเราเยอะๆ คิดแบบนี้ทุกวันทุกวัน แล้วก็ลงมือทำแล้วคุณก็จะขายดีขายปัง ไม่ว่าคุณจะขายอะไร พี่นี่ก็ขายสบู่ล้างหน้า พี่ก็มีน้องทักมา2 ก้อนจะเอาเลยนะพี่แต่ว่าพี่แบบ ก็ แบบเรื่องมากหน่อยเยอะหน่อยกับน้องเขาเงี้ยนะก็เลยบอกให้น้องไปเรียนรู้ก่อน เพราะว่าพี่นิดไม่อยากขายให้ใครนะโดยที่แบบไม่ได้เรียนรู้คอร์สฟรี เราไม่ได้เป็นแม่ค้าพ่อค้าทั่วไปไงที่แบบโพสต์ขายของเราได้ตังค์แบบนั้นค่ะเรา สร้างแบรนด์ขึ้นมานะเพื่อช่วยคนนะเราอยากจะให้คนที่แบบมาใช้สบู่ของเราเนี่ย ให้คุณได้เรียนรู้คอร์สฟรีก่อนเข้าใจก่อนเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณแล้วค่อยตัดสินใจมาซื้อสบู่กับพี่นิดแล้วก็มาขายด้วยกัน เราไม่ได้ขายสบู่เพื่อว่าขายเฉยๆอ่ะ เราขายเพื่อว่าสร้างแบรนด์แล้วก็ช่วยคนให้มีรายได้กับเราค่ะเนาะทุกคนที่มาติดตามพี่นิดทุกคนถ้าใครได้เจอคลิปนี้นะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินอยู่นะ ได้ตั้งแต่500ถึง 2,100 บาทต่อวันนะ อ่ะ ถ้ามีใจก็มาเรียนรู้ด้วยกันมีคอร์สฟรีให้เรียนรู้ ทักมาหาได้เลยที่ Facebook นิตยากรโสภาหรือ add ไลน์มาที่ 762ยินดีให้คำแนะนำเรียนรู้ก่อนสัก4วัน เรียนรู้สัก4วัน เกิดผลลัพธ์แน่นอน4วันเนี่ย จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ได้เงินมาแน่นอนสำหรับพ่อค้าแม่ขายหรือได้เงินมาจากทางไหนก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละแล้วคุณค่อยเก็บเงินนั้นไว้ แล้วก็มาทำด้วยกันหรือคุณมีเงินอยู่แล้ว คุณก็สั่งซื้อสบู่กับเราเลยแล้วเราก็จะส่งพร้อมกันพี่นิดขอส่งพร้อมกันภายใน1 ถึง 21 วันนี้ สำหรับใครที่เห็นพี่นิดในช่อง YouTube นี้หรือแม้กระทั่ง Facebook เนาะ พี่ขอส่งพร้อมกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันนี้ยันวันที่นับให้ได้21วันแล้วกัน นะคะสำหรับใครที่อยากทำจริงๆเนาะใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำมีริ้วรอยบนใบหน้าผิวไม่เรียบ แล้วก็สิวเกิดง่าย หน้ามัน ที่ทำให้เกิดสิวน่ะใครที่เป็นแบบอาการเหล่านี้ นะมาปรึกษากันมาใช้สบู่ของพี่นิด จะเอากี่ก้อนก็ได้ลองใช้ดูก่อนสักคนละก้อนนะ ถ้าไม่ได้เป็นเยอะนะแต่ถ้าคุณเป็นสิวสเตียรอยด์นะ คุณต้องให้พี่นิดดูแลคุณมากกว่า3เดือนขึ้นไปนะหรือ1เดือนขึ้นไป ลูกค้าพี่เคยขายสบู่ ตัวหนึ่งนะเขาใช้ประมาณ15ก้อน หน้าสเตียรอยด์นะจากแบบหูทุกคน โคตรน่ากลัวแหละนะถ้าพูดภาษาพี่พูดนะ แต่ผลสุดท้ายลูกค้าก็ใช้ประมาณ15ก้อนพี่ดูแลจนเขาหาย จะมาพูดถึงเรื่องหน้าติดสารสเตียรอยด์เนาะ ใครที่หน้าติดสารสเตียรอยด์เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาหนึ่งละมันหน้ามันพังเยอะ หน้ามันติดสารไปแล้วเราพักหน้าค่ะเอาไข่ขาวฟอกหน้า15วันนะ15วัน15นาที แล้วก็ทุกวันทุกวัน จนกว่าไข่ขาวน่ะจะทำปฏิกิริยาเอาดันเอาสารพิษออกมาจากใบหน้าแล้วก็จะไม่มี บวกกับการใช้สบู่แล้วก็ใช้ครีมใช้เซรั่มพอหายแล้วทีเนี้ย ต้องระวังด้วยนะ หนึ่งละพี่อยากให้คุณไปเรียกเซรั่มนะที่มันตอบโจทย์ที่ไม่มีสารต้องถามเขาด้วย เวลาซื้อของถามเขาด้วยว่ามีสารอันตรายไหมคะ ถ้าดูด้วยว่าแบบ เขาบอกว่าผิวขาวไหมนะบางทีอันขาวอ่ะก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะ เราต้องดูดีๆอ่ะ พอเลิกใช้ มันจะทำให้เราเป็นสิวถ้าอะไรที่มันมีสารประหลอดหรือสารสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้สบู่สมมุติว่าใช้ไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ สิวที่มันอยู่ตรงบนใบหน้าเนี่ยมันก็จะหายไป แล้วแต่ทีนี้มันจะดันออกมาอีกอาทิตย์ที่2สเตียรอยด์ที่อยู่ค้างอยู่บนชั้นผิวมันจะออกมาอีกแล้วมันก็จะยุบไป แล้วก็ใช้ต่อไปอาทิตย์ที่3ทีนี้มันก็จะผดออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะยุบไปอีก ผดมาวันประมาณ3วัน แล้วเขาก็จะยุบภายใน1อาทิตย์ ประมาณ4อาทิตย์ น่าจะเริ่มดีขึ้นละ แต่ถ้าอยากหายขาด คุณต้องใช้มากกว่า 2-3 เดือนขึ้นไป เพื่อทำให้ผิวหน้าของคุณดีขึ้นสำหรับคนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์นะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เคยดูแลลูกค้ามานะ ไม่รู้กี่เคสนะคะ พี่ขายครีมมามากกว่าหลัก1ปีนะคะ แล้วในกรณีที่สิวผด คนสิวผดในโชคดีนะ ที่ใช้ไม่เกิน2กระปุก หรือ2ก้อนหรอกก็ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะใช้ครีมหรือใช้สบู่ก็ช่าง ประมาณนี้มันจะดีขึ้นแล้ว แต่คนที่เป็นกระนี้ก็แป๊บเดียว ก้อนเดียวก็เห็นผลแล้วว่ากระจาง ใครที่หน้าหมองคล้ำจากการตากแดด ไม่เกิน 1-5 ก้อนหรอกนะ ผิวพรรณก็จะดีขึ้นแล้ว แต่อย่างของพี่นิดที่ใช้เองเนี่ย ประมาณ 7-8 วัน ขนาดตากแดด ขนาดไปเล่นสงกรานต์นะ ไม่กี่วันผิวยังเนียนขึ้นเลย ผิวเนียนแล้ว แล้วเราเนี่ยพี่นิดมันเคยใช้อะไรมาหลายอย่าง มันจะแพ้ มันจะเหมือนน้ำเหลืองข้างในมันไม่ดี แล้วมันก็จะเป็นตุ่ม ขึ้นอย่างเงี้ย มันเริ่มจะดีเนี่ย เราก็ใช้สบู่ของเรา ถือซะว่ามันเป็นรีวิวให้ตัวเองแล้วกันเนาะ เวลามันเป็นขึ้นมา มันก็ดี บางทีเป็นสิวขึ้นอย่างเงี้ย ใช้ไปใช้มากับแบบว่ากระยุบแม่จ้าพี่น้อง กระยุบกระหายก็ดีขึ้น อัน ที่แรกไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มันก็บอกว่าคันเฮาบ่ทันได้มีต้นทุนอิหยังหลายสิเนาะ เฮาก็ไปขายของคนอื่นก่อน พี่นี่ก็เลยว่าบ่เอาแล้วจ้ะนะ เอาลูกตื่นแล้วบ่เอาจ้ะนะขายของเจ้าของแล้วนะ ครับ กินอะไรดี พ่อไปธุระโอ้ยเบิ่งโทรศัพท์ตา ตามเบิดได้ไหน เอาลูกก่อน